สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพ็ญพามาชมสวนครัวสไตล์อีสานว่าเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นนี้ก็คือถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้ปลอดสารพิษไม่ได้ฉีดยาค่ะ อยู่ในบ้าน ในสวนของน้องชายแม่เพ็ญมาเยี่ยมน้องชายค่ะ ถั่วฝักยาวดกนะคะเพื่อนๆนี่ เยอะ <laughs> ไม่ได้ฉีดยามันก็เลยม้วนๆหน่อยค่ะ บางลูกมันก็จะม้วนๆเพราะว่า มันแมงมันก็อาจจะลงบ้าง เขาจะปลูกเอาไว้อยู่ครั้งหนึ่ง ให้มันปีนต้นไม้ของมันเองค่ะ มันก็ ม้วนๆก็มีค่ะอย่างนี้ค่ะ ถ้าฉีดยาแล้วมันจะงาม มันจะไม่ม้วน พอไม่ฉีดยามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะ และใบก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใบก็จะไม่ perfect แล้วก็จะไม่เขียว perfect แมงก็ยังมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นแมงอยู่ นี่ให้ชมกับเพื่อนๆ เป็นแมงของมันอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ฉีดยาเนาะ แต่มันก็ยังดกอยู่ค่ะ ดกอยู่ นี่เขาก็เก็บกินบ้างแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ ธรรมชาติแม้แต่ดอกมันนะคะ ให้ดู ดอกมันก็ยังมีแมงอยู่ คือขนาดมีแมงมันก็ยังมีลูก ออกมาให้กินนะเพื่อนๆเนี่ย เด็ดกินได้เลยค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ ถ้าไม่มีแมงนี้ไม่ปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆ ลูกมันจะงาม แล้วแมงก็ไม่มี เนี่ยก็รอบเลยถ่ายให้เพื่อนๆชมค่ะ เพราะว่ามันดก ทั้งที่เขาเก็บเอาไปตำเอาไปผัดเอาไปเป็นผัก แต่มันก็ยังดกอยู่ค่ะ มันออกมาให้กินเรื่อยๆ ขดมั่งตรงบ้าง <laughs> ถ่ายรอบๆให้เพื่อนๆชมค่ะ แล้วก็รอบมาทางนี้ โอ้ ทางนี้เห็นไหมคะ มันจะดก นี่ค่ะ จะดกมาก เป็นครั้งเล็กๆ แค่ต้นเดียวเองค่ะ นี่ค่ะ ล่อมาทางนี้ เดี๋ยวล่อมาทางนี้ค่ะ ล่อมาทางนี้ ถ่ายให้ชม มะเขือฝักยาวในบ้านในสวนของตัวเอง ถ้าขาดผัก ในจานก็มาเด็ดได้เลยค่ะ มาเด็ดที่ค้าง แล้ว มะเขือยาวที่ค้างเด็ดออกไปใส่จานเลยแล้วมันจะหวานค่ะรสชาติดี มีดอกกุหลาบด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ดอกกุหลาบแซมค่ะ ดอกกุหลาบงามๆเขาเรียกว่ากุหลาบเครือเนาะ มันก็ขึ้นไปสูงของมันเหมือนกัน เนี่ยอันนี้กำลังอ่อนอันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่แต่ก็กำลังหวานค่ะ ลูกเล็กๆนี่มันจะมันค่ะอย่างนี้ค่ะส่วนลูกโตนี่มันก็ยัง มันก็อร่อยค่ะบ้าน คือแตงค้างมันจะอร่อย แล้วจะถัดลงมาค่ะเพื่อนๆดูค้างมันค้างมันเล็กๆค่ะนี่ต้นมัน แล้วข้างล่างนะคะเพื่อนๆนี่จะให้ ชม อันนี้ก็เรียกว่าต้นผักอะไรคะ ไม่ใช่ใบบัวบกเนาะ เขาปลูกอยู่ในกระถางนี่มันขึ้นในกระถางเพื่อนๆรู้บ้างหรือเปล่าเพราะว่า เคยเห็นต่างประเทศดอกมันจะสีเหลืองแต่อันนี้มันที่นอร์เวย์นะคะเนี่ย อันนี้มันที่นอร์เวย์ไม่รู้ดอกอะไรไม่ได้ถามน้องชาย นี่ค่ะ มันเหมือนกับใบบัวบก ใช่ใบบัวบกหรือเปล่า ถ้าใบบัวบกแล้วทำไมมันงามขนาดนี้ เนี่ยแกมาปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ ถั่ว เขาเรียกถั่วลากดินดกลากดิน ถึงข้างล่างเลยค่ะ น้องชายมาพอดีเดี๋ยวถามน้องชาย แล้วอันนี้ก็เป็นต้นมังคุด เป็นบอสิตันอันนี้ต้นมังคุดบ่
ย่อมคิด
ฮะ
ย่อมคิด
ฮะ
ย่อมคิดมันย่อมคิด
บักย่อมคิด
ย่อมคิด
น้องชายบอกว่าบักย่อมคิด บ่หูจักดอกเด้อ
ป้างบอกป้างเขาบ้านเฮาเอิ้นบอกป้าง
อ๋อบักป้าง อ๋อบักป้างบักป้างหูอยู่กระสันบักป้างจากต้นบักป้างนี่เด้อันนี้ใบบัวบกบ่นี่
แม่น
บัวบกคือจังสิไม่งามขนาดนี้
ใบ พันใหญ่พันใหญ่มันพันในหน้า
โอ้ตกลงใบบัวบกค่ะเพื่อนๆน้องชายตอบแล้วใบบัวบกพันใหญ่ โอ้ไม่เคยเห็นมันงามขนาดนี้เฉลอ แล้วก็เขียว เขียวแบบเขียวเข้ม โอ้ยใบบัวบก ใบบัวบก ภาษาไทยกับ งูดอกหูแต่ว่าใบบัวบกเนาะ
เรื่องผัว
ผักลืมผัว ก็บอกผักก็บอกอีสานก็บอกผักลืมผัวโอ้ยผู้ใดกินละลืมผัวเด้อ ผู้ใดบ่อยาก ลืมก็อย่าสิไปกินเด้อจ้า เดี๋ยวสิลืมผัวแล้วอยู่ยากเด้อ จำหน้ากันบ่ได้ สิหาว่า ผัวผู้ใดมาอยู่ในบ้านเฮา <laughs> คันรอก็ดีไปถ้ารอก็ดีไปค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่รอก็บอกโอ้ยผัวใครก็ไม่เอาถ้ารอแล้วผัวใครก็เอา ถ่ายให้เพื่อนได้ชมค่ะ โอ้ต้นมะปรางนี่เขาเรียกว่าต้นมะปราง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมให้ แม่เพ็ญนอร์เวย์คนไทยในต่างแดนค่ะ